สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy วันนี้นะคะมีแผนจะออกไปข้างนอกนะคะวีจะไปกินอะไรกับในช่วง Willvy Review และจะไปรีวิวร้านไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะไปดูกันได้เลยจ้า
ทุกคนคือแบบ เป็นวันที่แดดแรงมาก คือร้อนมากตอนเนี้ยคือแบบคือวี่อะแบบไม่เคยออกมาช่วงเวลานี้ไงเวลาไปทำงานก็ออกแบบตั้งแต่เช้าใช่ป่ะแล้วกลับก็ดึกมืดไม่เคยออกเวลาที่ประมาณแบบขนาดนี้คือแบบบ่ายสามแล้วทุกคน คือแบบ แดดคือแบบแรงเปรี้ยงป้างสุดๆไปเลยนะคะเนี่ยก็คือปั่นจักรยานหาแดดไปเลยหนึ่งแดดเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะทุกคนวันนี้ก็เห็นจะโปรคลิปแล้วเราจะไปกินหมูกระทะกันนะคะกับจ่าอูหมูกระทะเดี๋ยวไปดูที่ร้านนะจ๊ะ
สาขาที่นี่มาวันนี้นะคะจ่าอูหมูกระทะมันจะเป็นอยู่แถวอ่าบิ๊กซีบางปะกอกนะทุกคนก็คือแบบใกล้ๆกันเดินแบบเดินมาได้เลยนะคะทุกคนร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงซึ่งตอนนี้วิ่งมาวันธรรมดานะคะก็ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมนะคะถึงแล้วทุกคน อยู่ติดริมถนนนะคะมัน
พกเงินสดด้วยอ่ะ ไม่มีเงินสด
ทุกคนมีแบบห้องแอร์ด้วยคือดีมาก
มีสองโต๊ะ
แต่ห้องแอร์มีแค่สองโต๊ะนะคะแล้วคือหน้าร้านตอนแรกดูมันเล็กมีแบบไม่กี่ไม่กี่โต๊ะเนาะอ๋อเขามีแบบด้านหลังตรงนี้เดินมาหลังข้างหลังร้านก็มีที่นั่ง อ่าวันนี้มาคือยังไม่มีคนสักเจ้าเราคือเจ้าแรกของร้านเลยค่ะทุกคนจริงไม่มีคนเลยเนาะนี่ค่ะคนที่พามาแสงไม่ดีเลยฝั่งนู้น
โอ้ไม่มีคนเลยอ่ะ ย้อนแสง
หย่อนแสงฝั่งนี้โอเคได้อยู่ โอเค
แบบชุดใหญ่เป็นหนึ่งชุดนะคะชุดใหญ่อยู่ที่ห้าร้อยบาทชุดเล็กอยู่ที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวดูชุดใหญ่ว่าแบบมันจะมีอะไรบ้างที่เธอกินมาคือเยอะไหม
ก็เยอะนะ
โห ชุดใหญ่ห้าร้อยบาท
เยอะตอนนั้นไปกินกับแพรสองคนอะ กินกันไม่หมด
หรือว่าแล้วแต่สาขาหรือว่าเหมือนกันทุกสาขาตอนนั้นหมวยไปกินสาขาไหนนะ
ไปตอนแรกไปกินสาขาบางซ่อนกินชุดห้าร้อยรอบนึง
อ่า อ่า
เยอะก็เลยสั่งสามร้อยก็โอเคแล้วก็ไปกินสาขา สาขาบางซื่อด้วย
อ่าโหไปไกลมากเลยเนาะแล้วรู้ได้ไงว่ามีสาขานี้แถวบ้านเรา
น้องที่ทำงานเคยบอกว่ากินจ่าอูตรงสาขาบางปะกอกก็เลยบอกน้องไปว่า
อ่า
ไม่เคยกินสาขานี้เลยกินไกลๆ
เออ
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออมันใกล้ๆนี่หว่าเพราะวิวไม่เคยกิน
ใช่ คือจาวี่อยากจะมาถ่ายคลิปจ่าอูตั้งแต่บันดังตั้งแต่ปีนู่นก่อนโควิดรอบที่สองรอบที่สามก็ยังไม่ได้มาสักทีทุกคน
เออ เออ จนตอนนี้
ตรงนี้ก็คือแบบมันก็มันเอาไปแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังอยากกินอยู่นะคะทุกคน อันนี้ว่า มันมีอะไรกับน้ำซุปอ่ะ
ทำไมมันถึงแบบไอ้นี่วะ
ถึงแบบอันนี้คือ
อืม
ถึงแบบอะไร เราก็จะซิลอันนี้มานะทุกคน อันนี้คือเซ็ตห้าร้อยบาทนะคะ ก็รวมทุกอย่าง แล้วก็มีผักด้วย อ่า
อุ้ย
อ๋อตะเกียบหล่น ไปค่ะ
ไม่มีหลอดด้วยเหรอ กระดกเอาเหรอ
<laughs> เออให้กระดกออกมา ไม่ใช่แบบใส่เครื่องแล้วนะ
ใส่ผัก
เออมันก็เยอะอยู่นะเขาแบบหมักงงหมักงามา ให้เป็นน้ำจิ้ม
ขอตอบก่อนนะ
ตอบเลยจ้าเขาก็แบบมีมีเหยือกมานะคะทุกคนโต๊ะให้โต๊ะมันก็คืออยู่ตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะคะ พี่ยังไม่ได้ชิมน้ำจิ้มรสชาติรสชาติน้ำจิ้ม ไอ้หมวยเลือกที่จะใส่ผักแต่ดิฉันเลือกที่จะใส่หมู
มันไม่สวยอ่ะสีอ่ะ
ยังไงอันนี้ก็คือแบบว่ารู้เลยว่าใครกินผักใครกินหมู
หยิบหัวมาจากไหน
เราเป็นคน เราเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วเราแบบว่าไม่ได้กินเยอะห้าร้อยถือว่าเยอะมากเลยนะคะทุกคนก็คือตอนเนี้ย เต็มค่ะยังไม่หมดเลย เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะทุกคนน้ำจิ้มเขาเป็นสีแบบส้มๆแบบนี้ค่ะ
ตอนที่ไปมันคือเป็นสีแดงแบบแดงเลยนะ
อืม อืมก็ก็อร่อยอยู่นะเออแต่อันนี้มันน้ำจิ้มเขาแปลกกว่าที่อื่นเนาะมันไม่เหมือนสุกี้จ๋ามันเหมือนแบบ
เข้มข้นกว่านี้เข้มข้นกว่านี้อีก อืม ใช่
เหมือนใส่อะไรพวกเต้าเจี้ยวด้วยปะหรืออะไรไม่รู้อะ มันดูแบบไม่เหมือนน้ำจิ้มที่อื่น
อันนี้มันดูมันดูใส
มันดูนัว แต่หล่อนเคยเจอเข้มกว่านี้ใช่ปะ
มาก
อันเนี้ยมันจะเป็นสีส้มแบบแบบเนี้ยค่ะทุกคน ไม่รู้เขาใส่อะไรมาแต่มันมีความเผ็ดของพริกแบบพริกเขียวแบบ ด้วย เดี๋ยวชิมน้ำซุปดิ คนอจ๋าไหม
<laughs> คนอคนอ
อืม โอเคเลย
ใช่
ดูเลยอะ น้ำจิ้มมีความเผ็ด ไม่หวานไม่ติดหวานซึ่งยีหมวยเขาชอบเขาไม่ชอบกินน้ำจิ้มติดหวาน
ใช่ที่เหลือหวานคนก็กิน
จบครั้งเดียว อ่ะมาชิมหมูก่อน ตอนเนี้ยก็ยังไม่มีคนเลยนะทุกคน <laughs> เพราะวิ่งมาวันพุธ ข้อดีของการไปเที่ยววันแบบวันธรรมดาไม่ต้องแย่งใครเหมือนตอนที่ฉันน่ะไปนี่เว้ยไปจองพักบ้านพูลวิลล่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์อะประมาณหกเจ็ดพันแต่ฉันจดกดใน
เออมันก็คืออย่างเงี้ยแหละ เออ
Agoda มาได้สามพันสามอะแล้วตอนแรกไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนั้นเว้ย
เพราะมันถูกใช่ไหม
แล้วประเด็นคือแบบดีมากอะเออคือแบบมันมันแบบแล้วแบบข้างบ้านไม่มีใครอยู่เลยเราบ้านหลังเดียวที่อยู่ในนั้นอะ
เออ
แล้วมันแบบทักทุกอย่างมันเต็มที่มากอะแล้วบ้านแม่งโคตรเลิศอะ
อืม
หล่อนไปดูคลิปฉันยังล่าสุด
ยังยัง
แล้วเป็นการเป็นคลิปที่เราต้องบอกคลิปที่เราลงไปก่อนอันนี้คือ MacBook เราพังเราไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยดูเราใช้แค่การขัดชนทุกคนแต่งงมากยอดคนดูเยอะกว่าคลิปที่กูตัดแบบดีๆอ่ะ
จริงเหรอ คนเขาอยากไปหรือเปล่าแบบช่วงนี้เขาอาจอยากไป
เออ หรือว่ากูลงคลิปไวด้วยละมั้งอาจจะมีส่วนเพราะว่าพอกูถ่ายเสร็จปุ๊บกูลงเลย
เออ เออ
เดี๋ยวเหมือนคลิปเหมือนกันคลิปนี้พี่ก็จะตัดในโทรศัพท์เหมือนเดิมมันก็จะอาจจะไม่ได้แบบฟุตสวยหรูเพราะว่าแม็กยังไม่ได้เอาไปซ่อมนะทุกคนก็จะตัดในโทรศัพท์ดูกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งด่าคอมเมนต์ด่ากันว่าตัดโบเบอีโบอีเวนะคะ
เออ
แต่ยอด engage งงมากคนดูแบบเหมือนมันคง real มากๆอ่ะเพราะว่ากูไม่ได้ตัดอะไรออกเลยคุยกันเสียงดังกับน้องกับแม่ก็คือดูวุ่นวายไปหมด
เออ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  ไม่ได้ตัดอะไรเยอะ
อืม หมูนุ่มมากอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวคนก็มาเมนอีกล่าสุด
เน้นว่า
คลิปที่กูไปเนี่ยหนัวนามอตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นอ่ะคนมาเป็นว่าของไม่สดเลยค่ะพี่ไม่กินแล้วแบบพี่รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะน้องบอกว่าอร่อยนู่นนั่นนี่ก็เลยพิมพ์ตอบไปว่าเออคือตอนนั้นเราไปกินอ่ะมันเป็นปีแล้วไงตอนนั้นกินอ่ะมันก็เราก็รีวิวตามจริงก็คือมันอร่อยนะตอนนั้นซึ่งนี่ก็เลยบอกว่าก็เสียเสียดายแทนร้านที่ไม่รักษาคุณภาพมาตรฐานเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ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  เออเขาอาจจะเปลี่ยน
ซึ่งฉันน่ะไม่ใช่เจ้าของร้านไงฉันไปกินฉันก็เสียเงินไปกินไงอืม
เออฉันก็ไม่รู้ไง
ฉันก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยมันเป็นยังไงแล้วแล้วก็มันเป็นปีแล้วว่าตอนนั้นฉันกินฉันก็พูดตามความจริงที่ฉันกินซึ่งจริตแต่ละคนกินชอบก็ไม่เหมือนกันไงอืม
อืม
เราก็เข้าใจเขานะ
จริงๆมาร้านมันก็แบบเคยกินอร่อยแล้วพอไปกินอีกรอบนึงก็ไม่อร่อยก็มีเยอะแยะ
เออใช่มันก็แล้วแต่ แต่จริตคนชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
เออ
แต่เราเป็นคนกินอะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
สรุป สรุปก็คือวิวเป็นคนกินอะไรก็อร่อย
ใช่เป็นคนกินอะไรก็อร่อย อืม
นั่งกันตลอดเลยอะ
พนักงานนะนั่งกันเต็มเลย เพราะว่ามีอยู่โต๊ะเดียวอันนี้พนักงานประมาณสิบคนนั่งมองเรากินอยู่นะทุกคน
ถ้าสาขาบางซ่อนอ่ะ
คนมหาศาลค่ะ
ร้าน เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ
มีผู้อัด
มีประมาณสี่ห้าโต๊ะแล้วอ่ะ
แต่ชอบนะที่ เสียงดังได้ เหมือนไพรเวทเหมือนปิดร้านกินกันอยู่สองคน ถ่ายรีวิวไม่ต้องติดหน้าใครอะ หล่อนไม่ได้เหมาร้านละหมวย หล่อนจะมากินหล่อนก็เลยบอกให้คุณพ่อมาปิดร้านไปเลย
เออ
ไม่อยากกินร่วมกับคนอื่น
บอกคุณพ่อก่อน
บอกเจ้าคุณพ่อให้ปิดร้านไปเลยน้ำจิ้มเขาเลิศอ่ะ
มันไม่เหมือนที่อื่น
ก็จุดเด่นของเขาเนาะ
มาลงมันเหรอ
อืม อร่อยอ่ะ เดือด ทุกคนคืออร่อยมากไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> หมดหม้อหมดกระทะของจริง
หมดแบบหมด
หมดแบบหมดเลย
หมด
ตื้อไหมคะคนพามา
ทิชชู่
โอ้บอกเลยว่าดื้อมากเชชูเขาจะหมดร้านแล้วน่ะทุกคน เอามากินนะคะ ทุกคนคะตอนนี้วิกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากไปกินจ่าอูหมูกระทะมาก็คือหน้าแบบบ้าบ้าหยาๆมากบอกเลยว่าอร่อยนัวมากน้ำจิ้มก็คือแบบอร่อยอะคือถูกจริตเป็นน้ำจิ้มที่แบบมีความเผ็ดมีความแบบแตกต่างจากน้ำจิ้มแบบว่าหมูกระทะทั่วไปนะคะก็ถือว่าเป็น signature ของเขาแล้วก็มีมาวันธรรมดาแล้วก็ไปตั้งแต่แบบร้านเปิดประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็คนก็จะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะนัวยันน้ำจิ้มอ่ะนัวยันในนี่เลยน้ำซุปคือวิอะเอาดำที่หมักพวกเครื่องปรุงต่างๆเทราดลงไปด้วยคือนัวมากตอนสุดท้ายคืออร่อยยันน้ำซุปคือกินแบบหมดกระทะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือแบบกระทะไม่เกรียมเวอร์เวอร์นะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะเวลาวีลงคลิปต่อไปจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วค่ะทุกคนก็คือต้องการ burn ออกนิดนึงไปกินมาเยอะนะทุกคนคือตอนเนี้ยตัวแตกมากๆก็คือแบบอ้วนขึ้นแบบเยอะมากๆเลยอะค่ะเดี๋ยวขอไป burn ออกกันนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย